สวัสดีครับนะ สวัสดี FC Tong Biotec ครับผม มื้อนี้ผมอยู่ตลาดนัดโคกระบือบ้านสมสนุก อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามนะพี่น้องครับนะ มาพ้องัวแม่ตัวหนึ่งครับพี่น้องครับนะ โครงสร้างร่างกายดีเหลือเกินนะ ใหญ่ยาวนะครับนะพี่น้องครับนะ เบิ่งพี่น้องครับ นี่นะครับนะ เป็นงัวแม่ได้ลูกตัวหนึ่งแล้วพี่น้องครับนะ นี่นะครับพี่น้องครับ อ้ายสวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับ
แม่นี่ขายจักบาทครับอ้าย
ขาย 11,000 ครับ
10,000
ครับ
ราคาฮ้องนะครับ 10,000 เลยพี่น้องครับ ยังต่อรองได้อีกนะครับ ดีแบบนี้ ป๊อดพี่น้องครับเนี่ย ในช่วงนี้ผมว่าราคานี่เป็นตาซื้อครับนะ ผมว่าราคามันพอซื้อในช่วงนี้นะพี่น้องครับนะ งัวแม่แบบนี้พี่น้องครับนะ ตะกี้นี่ราคานี่นะครับนะ รุ่นนี้นี่ผมว่าราคานี่มี 20,000 บวกครับนะ ตอนนี้ราคา 10,000 นะพี่น้องครับนะ นี่นะครับนะ อ้ายครับนะฮะ ถ้าเกิดมีใครสนใจเบอร์ติดต่อมาครับ
นี่ครับ
ว่ามาเลยครับ
098
098
038
038
3380 ครับ
3380
ครับ
อ้ายอยู่ไสครับผม
อยู่นาดูนครับ
อ๋อ อยู่อำเภอนาดูนเนาะ
ครับ
นะ ชื่อหยังครับผม ขออนุญาต
พัดครับ
ครับ นะ ผู้ใดสนใจโทรหาเด้อ
ครับ
นะฮะ โครงสร้างร่างกายดีป๊าดพี่น้องครับ แต่งัวกับแม่ขนาดนี้ราคาแค่ 10,000 นะพี่น้องครับนะ ผู้ใดสนใจเด้อครับนะ มาซื้อเป็นแม่พันธุ์ให้พี่น้องครับนะ สวัสดีครับ